จะพาดุดดิวไปแข่งมาสเตอร์เชฟ
อยากไปมากเลยนะมาสเตอร์เชฟพูดเลยนะ
ฉันยำเก่ง
วันนี้คุณเมนมีเมนูอะไรมาเสนอเชฟบ้าง วันนี้เขาให้เป็นเนื้อวัวที่ดีที่สุดในโลกมาทำอะไร ได้หอยมาทำอะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนเบอรี่ค่ะ
เดี๋ยวเบนพาไปดูร้านยำ
เธอส่งแพตตี้ปะแพตตี้ มาแตก นี่ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ คุณแม่
เฮ้ย ลงเครื่องเมื่อคืนถึงพัทยาตีสามตีสี่ตีห้า
อยากยำมาก
อืม
นี่เขาเรียกว่าหยุดนานๆ แล้วแบบติดลมนะคะ วันนี้พลังเกินร้อยค่ะ คิวเต็มแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ พูดเลยค่ะ
ไม่หวั่น
ไม่หวั่นค่ะ
ขนาดเมื่อกี้ไปทำผมร้านทำผมยังพูดถึงร้านยำเลยค่ะ
พูดว่าไงบ้างเล่าสิ
ยี่สิบสามกล่องไปโต๊ะยี่
บอกว่ารอนานแต่อร่อยมาก
ไปโต๊ะยี่สี่นะ
อันนี้ไปโต๊ะสามให้หน่อยจ้า
ยี่สิบสามกล่อง ครบไหม
ร้านทำผมบอกว่าสนิทกันก็ขอคิวไม่ได้นะคะต้องมาต่อเหมือนกัน
ใครอ่ะ ร้านไหนอ่ะ
ซอยเนินค่ะ
อันแรกสิบเก้าแล้วโต๊ะ
โต๊ะสามสนิทกันแต่ขอคิวไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ขอไม่ได้จริง ๆ นะเขาบอก
เอานี้ทุกอย่างเราเห็นใจลูกค้าทุกคนที่มาคอยคิว
ล่าสุดต่อสี่ชั่วโมงนะคะ
เอาไปโต๊ะสามอีกรอบ โต๊ะสามโต๊ะสามมีกลับบ้านด้วยอ่ะ ฮะ
ทั้งหมดไปโต๊ะยี่สิบสี่
ได้ค่ะ พี่พี่ดิพี่ดิถ่ายรูปค่ะ ได้ค่ะ
อือหือท่า
ได้อะค่ะ
ท่าสุดฤทธิ์
ขอบคุณค่ะ
นี่มาจากเชียงใหม่นะคะป้าแต่งมาอยากมาถ่ายรูปมาก
มาถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ไหม
จะรอกินแต่มันจะทันไหมล่ะคะ
แล้วกลับ อะไรนะคะ
อยากกินแต่มันก็จะไม่ทันนะสิ
ไม่ทันจริงค่ะตัวเอง
แม่ตักน้ำยำให้ลูกค้าชิมคำหนึ่ง
คิวแน่นมาก จากน้ำยำคล้ายอ่ะ เอาถุงไหมหน่อยจะใส่น้ำยำ อยู่แถวไหนของเชียงใหม่อะคะ
สวัสดีค่ะโดดดิว
อ๋อ
วันนี้ชิว
ไม่ชิลนะเอาจริงที่แต่งกลับมาคือไม่ชิลเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้ว ตอนนี้สองทุ่มครึ่งรอบแรกยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อยากให้ได้ชิมจังเลยอ่ะกลับมาดึกๆอีกรอบได้ไหมนี่ไม่ มันปิดออเดอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนาะโอ้ไก่หมดแล้ว คือเขาตามออเดอร์ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นหมูคอหมูยังได้อยู่ วนมาอีกรอบนะลูกค้าขอโทษนะ วันนี้คิวแรกเข้ามากันยาวอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเอาไปผูกแล้วก็ใส่ถุงนี้โบะมันมีหลายกล่องนะหนึ่งสองสามกล่อง ไข่แดงน้อยไข่เอาใหม่ดิ ไข่แดงเค็มกุ้งสุกกุ้งสุกที่เดียว
คล่องแคล่วนะคะ
ห้า
ไหนอะ
พี่แต่งหยุดไปห้าวันหกวันทำให้ดุดดิวแกร่งขึ้น
เดียวไม่เอา แปลกมากคือดิวเพจเป็นคนละคนเลย จากแบบว่าจากกระเทยกลายเป็นผู้ชายเลยอะตอนเนี้ย
อุ๊ย
โต๊ะเกรง
เก่งพี่เมย์ทำอะไรอยู่เหรอ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
แยกหอมคอหอมกับมะนาวใส่ถุงให้สามถุงค่ะที่ล้าง คุณม้าสุกอยู่ไหนเอ๊ต้มนานยัง ให้เอาอันไหน
เดี๋ยวนี้ถ่ายไม่ค่อยทันแล้วนะคะยำไวค่ะ บึ้มบึ้มบึ้มเสร็จแล้ว
จวดจ้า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 จ้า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 
ยำจะจะอีกสาขาหรือยำจะจะ
แล้วเดี๋ยวไปเอาหอมพี่เมย์ทั้งหมดสี่กล่องนะ ครบแล้วครบแล้วเก็บไปเลยกล่องหนึ่งแล้วก็เอาหอม อย่าลืมใส่มะนาวให้ลูกค้าด้วยนะหนึ่งสองสามสี่นี่เราอยู่ตรงนี้เลยพี่เมย์
กุ้งสด
อันนั้นสามอันไม่อยู่ที่ตูรี่ แล้วก็ตรงนี้อีกเป็นเป็นเป็นเจ็ดเป็นสี่กล่อง โต๊ะสามไป
ปึ๊บ
ให้เมย์เลยไอ้เมย์ว่ะพูดผิดให้จูลี่เลย โต๊ะสามเสร็จแล้วไปโต๊ะสี่
ขอกุ้งสดหนึ่ง
หมูยอไข่เค็มไข่ปูม้าสุกเผ็ดเผ็ดปูม้าสุกจ้าหมูยอไข่เค็มลูกค้าโต๊ะสี่คุณมีนคุณลุงจะถามอะไรลืมเผ็ดเผ็ดแค่ปูม้าสุกเนาะหมูยอปกตินะคะ สูดลมหายใจลึกๆก่อนกินนะ เดี๋ยวจะอวยพรให้มีความสุข ได้
ยี่สิบสองค่ะ
บัตรคิวที่สามสิบห้าครับ บัตรคิวที่สามสิบห้ายังอยู่ไหมครับ บัตรคิวที่สามสิบห้าครับ
เอาไปให้โต๊ะฮัลโหล
บัตรคิวที่สามสิบหกครับ
เมย์ขาไปโต๊ะไปโต๊ะสี่หน่อยค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดพริกเจ็ดโล
หุยวันนั้นดุดเดียวยำให้เผ็ดเผ็ดแซ่บมาก
เออ โอเคไหมอ่ะ
อร่อย
เอาความจริง
เออ เอาความจริงเลย
อร่อย
ไม่มีใครพูดความจริงสักคนน่ะ
ก็วันนั้นมันอร่อยอ่ะ
จริงใช่ไหม
ได้มะนาวสี่ซีกด้วยไม่รู้จานอื่นมาอยู่ในจานเราหรือเปล่า
บัตรคิวที่สามสิบเจ็ดครับ
ยี่สิบสองจบ
โต๊ะไหนโต๊ะสามเปล่า
ทางนี้เลยครับ
โต๊ะสาม
ตัวสาม
จูลี่สติลูกสติ
สายป่าน
สายป่านจันทสอน
หน้าเหมือนสายป่าน
แม่อันนี้แม่ทำอะไรกัน
อ่ะ จบแล้วแต่ตรงนี้หมูยอไข่แดงเค็มเผ็ดน้อย อร่อยไหมลูกค้าไข่คุ้มค่ากับที่รอไหมอือว่ะอร่อยไหมเอาจริง ๆ ลูกค้าไม่ตอบแล้วว่ะลูกค้าโกรธแล้ว
ลูกค้าไม่กล้าตอบคุณแม่ต้องดูว่าเหลือไหม
ไม่เหลือ ลูกค้าแบบไม่ใช่เหลือนะไม่กินอะไรเลยเล่าค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
พักหลังน้ำยำก็ไม่เหลือแล้วค่ะ
โอ้โหทำกันไม่ทันอ่ะเคี่ยวกันไม่ทันอ่ะ
ลูกค้าก็ห่อค่ะ กว่าจะได้กินแต่ละรอบ
ไม่ล้า หมูยอไม่ล้า ไข่แดงเค็มล้าเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยนี่คือทั้งหมดไหมเนี่ยแม่
แป๊บนึงจ้ะไข่เผ็ดน้อยไข่ไม่ล้าเติมน้ำปลาก่อนเพราะว่าเอาเหล้ามา ลูกค้าเขียนเอง อ่ากลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลับบ้าน
เผ็ดน้อยนี่คือทั้งหมดหรือว่า
เฉพาะอันบน
คนละ
ใช่ ก็ละล้าสองไม่ล้าหนึ่งเผ็ดน้อย
ไม่เผ็ดน้อยทั้งหมดนะ
ใช่แล้วแยกน้ำแต่อันอันล่างก็อะไรแยกแยกน้ำ
แยกน้ำทั้งหมดใช่ไหม
แยกน้ำทั้งหมดเผ็ดน้อยไข่แดงเค็มเผ็ดน้อย พี่เบนซ์วันนี้ว่างปะ
วันนี้ว่างค่ะ
ดึกดึก
คุณแม่เหลือแรงไหม
ๆมี
โอเคค่ะ
คุณแม่นอนมาเต็มอิ่ม
สวัสดีค่ะ
ในโต๊ะสิบเก้าใช่ไหมคุณฝนฝนตังสิบเก้าอยู่ไหนสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเอ๊ะจ๋าขอเวอร์ค่ะจูลี่สิบเก้าอีกรอบหนึ่ง
บัตรคิวที่สามสิบแปดครับ
เอ๊ะทำไมสี่ใบอะคะไข่แดงอะคะที่รักแถมตลอดเลยอะเอ๊ะอะฮะ
อันนี้คือยำ
ยำเวอร์ค่ะ
ยำเวอร์ใส่
ไปแล้วเหรอ
โอ้ยยังไม่ได้ทานเลยค่ะคุณแม่
เอ้า อันนี้วันมาเพิ่งมาครั้งแรกเหรอ วันเนี้ย
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้คือใครถอดจิตมา
โอ้ยตายแล้ว
คุณแม่ยำอันนี้ถ้าใส่กล่องคือได้สองกล่องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าได้ไปกล่องเดียวนี่คือไม่ครบใช่ไหมคะ
ยำเวอร์เนี่ย ให้สังเกตง่าย ๆ ค่ะ มะนาวต้องสี่อ่า แล้วก็ต้องมี ไอเนี้ยโรยใบเขียวๆเนี่ย นี่คือยำเวอร์ ไปเลยค่ะ ไปโต๊ะสิบเก้า
นี่นะคะยำเวอร์
หลบจุก บินล่างโต๊ะห้าไปหรือยังคะ เริ่มแล้วนะ
ถ้าสั่งกลับบ้านจะได้สองกล่องนะคะ
คุณส้มโอคุณส้มโอ
เพราะว่าไม่สามารถใส่กล่องเดียวได้
ถึงแล้วนะคะ คุณส้มโต๊ะห้าอยู่ไหนอะหมูยอไข่เค็มปูม้า ไม่ล้าทั้งออกหมูยอไข่เค็ม
อ้อหิว
ทูโทนล้า
ยิ่งยืนดูยิ่งหิวเลย
หิวข้าวเหมือนกันพี่เบนซ์
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะลูกจ้ะขอหนึ่งจุดสี่หน่อยค่ะ
ไม่เคยสนใจหรอกหนึ่งจุดสี่อ่ะ
หอม
หนึ่งสี่บอกก็หันไม่ทันเหมือนกันตรงเนี้ย
อ้อยหอม
อ้อยหอมมาอีกแล้วนะคะ อ้อยหอม
อ่ะไปโต๊ะห้าค่ะจ้าบไปไหนลูกจ้าบจ้าบหายไปไหนมาแม่คิดถึง
ขับห้าลอง
ห้า
รถยนต์ทะเบียน 2193 รบกวนขยับรถของท่านด้วยนะครับ รถยนต์ทะเบียน 2193 รบกวนขยับรถของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้จ๊าบตัดผมใหม
ไปโต๊ะห้า
่
โต๊ะคูมาโต๊ะห้า
อุ้ยใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดบินที่ยี่สิบสี่แล้ว แม่จ๋า
สี่สิบห้าแล้ว
ฮะยี่สิบสี่
จะสั่ง
เพิ่งจะยี่สิบสี่อ่ะ ไม่วันนี้บินหนา
เราคงจะได้ทานมา สี่ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวลืมอ่ะ เปลี่ยนถุงมือด้วยนะจ๊ะเรา welcome ใครเนี่ย
บอกคุณแม่เรื่องน้ำยำเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเผื่อพี่น้ำยำไปนู่นทำไง
โอ้ my god ตัวห้าเราแป๊บนะไปตัวเก้าก่อนโต๊ะห้าโต๊ะโอ้โหสั่งกลับเยอะมากเลยเอามาไปโต๊ะเก้าก่อน หมูยอไข่เค็มกุ้งสดเป็นทูโทน หมูยอไข่เค็มนะจ๊ะกุ้งสดเป็นทูโทนนะจ๊ะแม่จ๋า สี่ดูด ถ้าดูดไม่กดแม่นะแม่จะให้กินตรงห้าดูดอันหนึ่งอ่ะ บินกลับบ้านนะ
เสร็จแล้วคือโต๊ะเอาไปยี่สิบสองนะครับ มีทั้งหมดห้ากล่องนะ
แม่จะได้ขานบิน
เฮ้ยโต๊ะยี่สิบสองโอเคถูกต้อง
มา
อันไหน
โต๊ะห้านี่เลย
อันไหนอะกลับบ้านแม่ทำอันนี้อยู่ใช่ปะ
ใช่กลับบ้านใช่เพราะแม่ทำที่ร้านเสร็จแล้ว
ทั้งหมดมีหนึ่งสามไข่แดงหกเป็นเก้า
ปูม้าค่ะพี่เอ๊ค่ะ
เก้าออกมา
ทอดที่จะเพิ่มได้มีแต่คอหมูทอดนะครับ ขอบคุณครับ
เก้าอยากกินเลยจานเนี้ย อร่อย
อุ้ยร้อนอ่ะ โดนสายสิญจน์
โอ้ยจบรอบแรก พี่นั่งถึงโต๊ะที่เท่าไหร่คะตอนเนี้ย
สามแปด
สามแปดเหรอ โอ้
โอ้ยวิ
โอ้ baby
ต้อนรับการกลับมา
welcome back Oh my god
ยำจวดจ้าดนะคะ น้ำปลาร้ากระเด็นใส่เสื้อแล้ว
สามสองสามสาม
จะพาดุดดิวไปแข่งมาสเตอร์เชฟ
สามสี่ อยากไปมากเลยนะมาสเตอร์เชฟพูดเลยนะ
ฉันยำเก่ง
อะไรนะ
ฉันยำเก่ง
ไม่รู้ว่าอยากไปอ่ะ
วันนี้คุณเมนมีเมนูอะไรมาเสนอเชฟบ้าง
วันนี้
ยำหมูยอไข่เค็ม
ไม่ค่ะ
อะไรเด็ดอะแม่อะไรยำอะ
อาจจะอยากมีไข่พะโล้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เออะ วันนี้เขาให้เป็นเนื้อวัวที่ดีที่สุดในโลกมาทำอะไรยำได้หอยมาทำอะไรย
ยำ ยำ ทุกอย่างคือการยำคือพี่ขายเป็นคิวที่เท่าไหร่นะ
ำสามแปดครับยิบยิบยิบเอาไป
อันนี้เราปิดรับออเดอร์เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
อย่างน้อยเราก็ยังสบายใจ
ไส้กรอกสาม
ขอบคุณค่ะแม่จ๋า
ไส้กรอกสาม
วันนี้ปิดรับออเดอร์ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ เพราะว่าคนแน่นมาก ฝั่งหนึ่งกลับบ้านอะยาวไปถึงตู้ ATM หน้าบิ๊กซี ฝั่งหนึ่งกินที่ร้านยาวไปหน้าห้องน้ำเลยค่ะ
ยี่สิบถุงใช่ไหมจูน
หายน้ำแดง ได้ได้
ตอนนี้เราอยู่กับมิสยูนิเวิร์สนะคะ ลูกค้าได้
เติมของเรียบร้อยค่ะ อันนี้มือคั้นมะนาวนะ
มีกล้ามไหมคะ
โนมโหลนใช้เครื่องแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้
ว้าย มีเครื่องแล้ว
เราซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นยี่สิบหกค่ะ
บัตรคิวที่สามสิบเก้าครับ
เปิดไมค์ให้หน่อยค่ะ ขออนุญาตทวนออเดอร์แล้วก็เช็คเบอร์โต๊ะนะคะ ลูกค้าจ๋าต้องขอโทษลูกค้านะคะสำหรับรอบบิลแรกจบไปในเวลา2ทุ่ม49 นาที เนื่องจากปริมาณในการสั่งแต่ละออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ ระหว่างรอบนี้ที่ขานบิลลูกค้าสามารถเพิ่มบิลยำข้าวเหนียวขนมจีนรวมถึงของทอดได้ แต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับในส่วนของของทอดนะคะ ตอนนี้หมูสามชั้นหมดแล้วนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่สั่งมายังได้ปกตินะคะ ไก่ทอดหมดแล้วเหลือแต่ในส่วนของเอ่อคอหมูทอดข้าวเหนียวและขนมจีนนะคะ ส่วนในส่วนของยำหอยแครงยำหมูยอยำกุ้งสดยำปูม้าสี่ยำนี้ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตทวนออเดอร์คิวที่ 25 คุณตีสวัสดีค่ะคุณตีจ๋ายินดีต้อนรับขอคุณจีจากเพจทีด้วยนะคะนั่งโต๊ะไหนคะคุณตีคะคุณคุณเฟิร์นแซฟเฟอร์ค่ะ นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะที่รักจ๋าดูได้จากแก้ว 13 นะคะ ปูดำจัมโบ้หนึ่งกุ้งกุ้งสดเป็น two-tone หนึ่งปูม้าสองและรวมเวอร์หนึ่งทุกอย่างเป็นปลาร้าทั้งหมด เพิ่มเติมอะไรไหมคะ กุ้งสุกไม่น่าจะได้แล้วค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เหลือไส้กรอกค่ะ ไข่แดงเค็มและยำคอหมูค่ะ เป็นยำคอหมูไม่ปลาร้านะจ๊ะที่รักได้ค่ะ แล้วก็มีกลับบ้านด้วยนะคะ โต๊ะสิบสามนะคะ กลับบ้านไข่แดงเค็มสองนะคะปูดำจัมโบ้หนึ่งปูม้าล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งเรียบร้อยค่ะลูกจ๋าเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเบนคุณเบบี้ไมคิวที่ยี่สิบเจ็ดสวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ คุณเบบี้ไมเป็นยำไข่แดงเค็มหวานน้อยนะคะปลาร้าแล้วก็ยำคอหมูไม่ล้านะคะ แล้วก็ยำรวมเวอร์หวานน้อยปลาร้าเช่นกัน เพิ่มเติมอะไรไหมคะ ไม่เพิ่มขอให้เจริญเจริญขอให้รวยหมูยอไข่เค็มแล้วก็ยำรวมเวอร์นะคะ ถูกไหมคะ เพิ่มยำไข่แดงนะคะ อีกกุ้งสดหวานน้อยสองยำนะที่รัก ไม่เพิ่มแล้วเนาะขอบคุณค่ะ ไม่เพิ่มขอให้มีความสุขนะจ๊ะกลับบ้านจะมีกุ้งสดหวานน้อยเผ็ดน้อยนะคะปูม้าสุกไม่ร้า
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝาก กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เบนด้วยค่ะ
นะคะหวานน้อยเช่นกันขอบคุณค่ะที่ร้านเราสามารถระบุรสชาติได้เลยนะคะ
แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ลูกค้าจ๋าทางร้านยินดีทำตาม.